โคโลอยู่พุ่นนะ เออหลายปลาอันนี้ ปลาอีจน ปิงนี่ไง นี่ไงมันบอกแล้วอีปิงหลายอยู่สองโตพี่น้องอีปิงสองโต
ดูบ่ได้ นี่ตัวใดเอาวะ ย่านเด้
ติดน้ำถุงมือมั้ง
นี่เด้เด้เด้ เด้เด้ หนึ่ง
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
หนึ่งใส่อะ
บลูสวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
เช้านี้พากันมาสวนจ้ะ
<laughs> มาสวน
มาฉีดยา
ชื่อละ
เชื้อราต้นปาล์มบางต้นมันเป็นเชื้อราจ้ะบอกเคนก็เลย
ใบจุดใบด่าง
แม่น แล้วก็มาเบิ่งปลาน้ำขอนอยู่นา อยู่นาสวนเฮานี่จ้ะ มันเริ่มขอนแห้งเลย มือนี่ชีวิตเอา บุลึกดอกบอกเคน <laughs> อย่างเบิ่งแล้ว เอามือนี่ค่ะ เตรียมอุปกรณ์มามะมาป้านดินแบบนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีปลาอย่างแหน่ ซาตอนเห็นน้ำไหลหันปลาเข่งปลาดุกบุบับบุบับอยู่ได้นะบอกเคนเนาะ ลักๆกับปลาซิวเลยหันดิ แต่ว่าบุรุมันบืนหนีหรือบ่ต้องมาลุ้นกันบัดสะแล้วสะแห้งไปละ เกิดเหตุการณ์บอกคาดคิดเมื่อกี้นี่พี่น้องจ๋า แนว คันคูกั้นน้ำเฮา พัง ไหลกลับไปโว้ยฟ้าวกัน ฟ้าวพากันป้าน น้ำมันหลายเบิ่งคือบ่หลายแบบสะไปสะมาบ่เห็นจักเทื่อ เสริมคันกั้นน้ำแล้วบัดนี้ มีปลาอย่างไงแล้วเห็นแล้วบอกเก็ตปลาดุกปลาดุกปลาดุก เดี๋ยวค่อยปกไว้อีกคือเก่าค่อยปล่อยน้ำลงมา เห็นแล้วปลาดุกหนึ่งตัว อย่าบอกนะว่ามีปลาดุกตัวเดียวนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดตัวมาหลายหลายเนาะ
เออขี้ตมมันลึกขนาด เอ้าบอกเคนวิทย์ใส่นี่เลยใส่ เอาปลาใส่ถังเลย เอาหน่ะวิทย์ นี่ดิปลาดุกปลาดุก โอ้ปลาดุกหลายตัวอยู่ได้บอกกินดิ ให้ดิให้ดิให้ดิ ปลาซิวโอ้ยกุ้งบอกกิน กุ้ง นี่ให้ดิ ปลาดกุ้ง ค่อยๆเอากุ้งเนาะ ปลาใหญ่สิมีเฮาอยู่บนละพี่น้อง โอ้ยโอ้ย ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ได้หนึ่งตัวแล้วปลาดุก นี่แหละกุ้งนี่แหละหลายหลายกุ้งก็ได้ นั่นแหละมันเป็นหลุมอยู่ได้บอกเคนบ่นะ ถึงดินแก่นแล้วบ่ เหมือนปลามันดุดๆตรงนั้นหลายๆเหมือนเป็นหลุมอยู่ นี่โอเคเอาอันนี้กุ้งนี่มุมนี่ ที่มีน้ำนี่เออมันยังดืดๆอยู่ตะหนาเห็นมีหนวดนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติ๊กเห็นอยู่ตะหนาบอกเคนแถวปูนี่แหละ เออเออเออตะหนาแหละ เดี๋ยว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 มันดิ้นอยู่ บ่แม่นปู มันคือปลามันดิ้น แต่ว่ามันคือปลาอย่างเท่านั้นแหละ น่ะไปใส่แล้ว คนนั่งอยู่ทางบุกเห็นดิ อันนี้บ่แม่นบ่ตานาปลาบ่เออนั่นนะมือน่ะ เออ มันเป็นรูปทรงของมันอยู่เออรูปขึ้นมาเป็นนี้ก็ได้ เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่วิทย์เอากุ้งมุงนี่หนองน้ำตัวนี้ วิทย์เอากุ้งก่อน ไม่รู้ว่ามีปลาใหญ่หรือเปล่าปลาใหญ่ของสติ๊กคือพวก ปลาเข็งปลาขาว สำนี้แหละถือว่าใหญ่แล้ว เออกุ้งมุมนี้ โอ้ยมีปลาดุกอีกมีปลาดุกอีก เอาลงต่ำๆได้ไหมสวิงนะเออไอ้นั่นนะตะกร้านะเออ เมื่อล่างอยู่เฮือนพุ่นละ ปลาดุกปลาดุกตัวที่สอง ให้ได้ปลาอย่างค่ะ ปลาเสื่อมปลากระเยง มาเบิ่งผลงานพี่น้องจ๋าแบบนี้ แต่ที่แน่ๆมีแต่ขี้ต้ม
ขี้ต้ม
ได้ปลาดุกสองตัว ที่เหลือเป็นปลาซิวปลาขาว เมื่อล่างอยู่บ้านพูนเลยจ้ะเมื่อล่างอยู่เฮือนเฮาพูนเลย กลับมาถึงบ้านแล้ว มาเบิ่งผลงานแบบนี้ ได้ปลาดุกสองโตวอ่ะอย่างน้อยก็ได้ป่นปลาเข็งปลาขาวปลาขาวปลาซิวได้มกอยู่เด้อนี่ดิ
ปลา ตึก อือฮึปลาดุกสองตัว
บอนอุหลุยอยู่เนาะ
กิน
บอนบุ๊บบุ๊บอยู่ในปลาดุกเลยเนาะ
มันก็บ่หลายอืม
นึกว่ามีหลายตัว
อืม
เห็นปลาดุกบอนอยู่ เอาเลือก
มันไปเบิดแล้ว
เลือกปลานี่ก่อนแล้วก็สิลงไปพูนพี่น้อง ที่เฮาไปเอาปลาขอดมือค่ะ ที่ได้ปลาอีจนปลาช่อนดำปลากระสุงค่ะเนาะ
เนี่ยไปเบิ่ง
มันน่าจะแห้งแล้วแหละมือนี่น่าจะเหลือพวกปลาเข็งปลากระเดิดในเฮามั่งแหละมือหันบอกเค็มบ่ได้เอาเบิดได้
ไม่เอาเบิดน้ำมันหลาย
เพราะ หนึ่งน้ำหลายสองขี้เหงื่อก็หลาย
จมหลาย
ขี้ต้มหลาย มือนี่ไปรุ่นอีกทีฮะแหละหวังว่าจะแห้งเด้อบ่แห้งก็ได้วิทย์เอาคือเก่าหั่นแหละเนาะบอกเค็มเนาะ
ไปเบิ่งก่อน
เอาให้มันแห้งก็เอาเธอเดียวเนาะ
อืมไปเบิ่งก่อน
เมื่อกี้นกบินขึ้นเลย ลงทางไหนแล้วบ้านี้
นกกินหมดแล้วบอก
หุย
นกขึ้นอยู่เมื่อกี้
บอกเคน มีปลาอีจนอีกเลยตัวบักใหญ่เลยแนมเห็นแตะไกลเลย อีจนหรือปลาข้อฮะดิโคโลอยู่ฮะดิ เอามาแต่ใส่อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลง
โอ้ แต่ที่นี่แน่เมื่อกี้นี่นกบินขึ้นเลย สองตัวผมนกกระยางขาว
อืม
อีปิงเด้ออยู่นี่เด้อระวังเด้อ อีปิงไล่หลาย
นกคาบขึ้นมากินละ
โอ้
ว้ายตัวใหญ่ มันใส่อีกบืนมาได้นี่
บอมือหันจะติ๊กว่ามันต้องมีอยู่ใต้ใบไผ่นี่บอกเคนงมบ่ทั่วเออน้ำเวิ้งผู้เฮางมแต่บริเวณนี่
เนี่ยน้ำกอไผ่เต็ม
อู้ตัวใหญ่อยู่เด้อ มือเฮาได้ใหญ่สองแล้วก็น้อยนี่
น้อยสอง
น้อย แล้วก็สัมปูมือป้ออย่างนี่หลายตัวอยู่ โอ้ใหญ่เด้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใกล้ๆก่อน
นี่ตายแล้วบ่
นั่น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 ปลาเข็งอยู่ในหลุมฮะเนาะ
ใช่
โอ้ยบอกเคนหาไม้ห้องให้หน่อย
ดุม
ห้องย่างไปให้หน่อย ไอ้ไผ่ ไปถ่ายใกล้ๆแต่ว่ามันหล่มพี่น้องจ๋าเขา หาแนวเหยียบก่อน เออ
ไปหมด
โอ้ใหญ่อยู่ด้วยตัวนี้ก็ลงจากสองตัวมือหันอยู่ได้นี่เนาะ อุ้ย โคโลอยู่ปุ่นนะ เออหลายปลาอันนี้ ปลาอีจน
ปลากระสุง ว้าย
ให้ยัง
ตายแล้ว ตายเลย
ตายเลย เอา ตายไม่ใหม่นี่แต่ว่า
อืม
ตัวใหญ่เนาะ
นิ่มอยู่เลยแต่ว่า
ยังนิ่มยังนิ่ม ไม่มาซากว่านี้เลย
เน่า
เน่า มือหันจักอยู่ลี่อยู่ใส่เนาะ
เออ โอ้ย
เอาเอาไปใส่ถัง
มันกองไม้กองใบไผ่หลายดิสิ ว้าเบิ่งขี้นก
นกมากิน
นกหอยตีนอุ้ยอะไรอ่ะ
อีปิงนี่ไง นี่ไงมันบอกแล้วอีปิงหลายอยู่สองตัวพี่น้องอีปิงสองตัว
ตีนเลยก็ได้ นี่ตัวไหนเอาวะ ย่านเด้
ติดน้ำถุงมือมั้ง
นี่เด้เด้เด้ เด้เด้ หนึ่ง
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
นี่อยู่ไหนอ่ะ
บ่รู้ แต่ที่แน่ๆเห็นอีกตัวนึง
นี่เด้เด้เด้
นี่ได้นี่ได้ สองพี่น้อง หาย
เลือดแล้วบ่
บ่รู้
เลือดแล้วบ่
บ่รู้อ่ะ
เฮ้ย
ในมือบอกเคนมีไหมจับปลาเมื่อกี้นี้
ยังยังยัง ไม่ได้มือลงน้ำ ตัวใหญ่ไปนี่มันกระดุกดิกถึงมือนั่นแหละ
เห็นแล้วสอง เอาไปเข่งก็
งมเคย ไปละมันไปละ
ไปเนี่ยมันไปเข้าไงได้นี่น้ำมามันก็ออกจากไง
ใช่
มันบ่ได้ตายได้พี่น้องไอ้สปริงนี่ค่ะโอเคมันมาหาทางแล้ว เอามันหนีนี่ ไปเข่งจะตัวแล้ว
ไปไกลเนาะ อืม สามสี่ตัวแล้ว
อืม
อืมกล้าเลย
ไปวิทน้ำบักหลายบาสิมาหันเดี๋ยวมาเอาหนองเก่านี่
เอาน้องเก้าแต่เช้านี่ก็บ่เมื่อยแล้ว
เมน เพราะว่าจะ
ยันปลาหลายน้ำหลายเนาะ
อู้หลายดิมาเก็บเลยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมา
บ่กล้าเลย
นี่นี่ยังอีกตัวปิงนี่นี่นี่
เฮ้ยตื่นหมด
<laughs> ตัวที่สาม นี่นี่นี่เออมันจับปลาเข็งอยู่นั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละมันจับปลาเข็งอยู่เอามันนี้
อืม
เอามันนี้นั่นนั่นน่ะเดี๋ยวดิเออ
ไปละ
ตาหันนะหันนะกายเลยนี่เออนั่นแหละ
มันบ่เห็นเด้ขี้ดิน
นี่เนืดๆอยู่นี่เออ
บ่เห็นเด้
เอาหนี
คนกับขี้ดินอยู่
เอาหนีเอาตัวหั่นกับไต่มาแล้วนั่นน่ะอันนี้ใกล้ๆเออ อันนี้ใกล้ๆอีกนั่นนั่นน่ะ
เกาะมาเลยนะ
นั่นเด็กตัวหั่นก็ยังอยู่อยู่ค่ะเอออันนี้ อุ้ยหลายแฮะ เอา ปลาก็
เออ
บอกแล้วว่าปิงหลายหนองนี่ค่ะ กูปีบ่เคยมีนะบอกคิดนะ
อืมบ่มีแต่ละปีบ่มีจักแหละเฮารอน้ำแห้งอีหลีเฮาจึง เฮาลืมน้ำแห้งอีหลีเฮาจึงมาเบิ่ง มันคักแล้วบ่มันหลุมอยู่ เม็ดเลย สุดเลยล้นเลย
เบิดแล้ว เบิด ดีเอามาเบิ่งมานี่
นกกินไปได้นี่นกกินไปหลายได้นี่
เมน โอ้ยได้ปลานี่เพิ่มได้ปลาเค็งอีกเป็นสาว
เออ
หมานคือเก่าพี่น้อง
แม่บอกมาเบิ่งเสียดาย
<laughs> เบิ่งปิงอ่ะเห็นเห็นปิงบ่ผู้ดื้อดาดื้อดาอยู่สามตัวนี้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 
บอกมาเบิ่งเสียดายปลา
แมน แต่หากคิดอยู่ดอกว่าต้องมาเบิ่ง
อืม
เพราะว่ามือเฮา มาวิทย์มาสะเมื่อนานสังเกตอยู่ว่าปลายังหลาย
ปลามันยังมี
ลักๆก็สิว่าปลาเข็งนี่แหละจึงใดก็บ่เบิดมือค่ะ
อืม
มาเบิ่งก็บ่ผิดหวังเนาะ
แต่บ่คิดว่าน้ำสิแห้งไวปานนี้เนาะ
แม่นจ้ะ อ่ะลาพี่น้องไปสำนี่เลยจ้ะพาหาจับปลาขอนมือนี่มานคือเก่าได้อยากได้กินคือเก่ายามเขาใหม่ปลามันจับปลาขอนเนาะ
อืม ครับผม อืม ขอนคักขอนจนตุย เอาครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า